ออกซ้ายทีเด right? right. yeah. <m uch yon> ิม <m> อ <uch yon> ินชิเล็กออกขวาทีเดิมอ้าวเดือเตะนีโบผิดเต้ผิ่ห้องเนาะเดือเต้ว่ากับพวกยังไงเตะเต้ว่าเรื่องเตะนี่เอาเบิ้งกันแน่ไอเรียมเบิ้งกันน้อยนึงหาฟาดก่อนเรื่องเตะนีโบผิดเนาะเต้ว่ากับพวกยังไงเตะเนาะเต้ว่าขั้นแท่งนี่ผิดเนาะเตะทีมนี่โบผิดเนาะเต้ว่าขั้นแท่งนี่ผิดเนาะเอาหาเบิ้งกันเด้อนี่ซ้ำไหนวะว่าเออ เพราะฉะนั้นสบายเบื้อนี่น้ำใจนักกีฬาสบายอยู่แล้วสำหรับน้องไส้หน่อยที่เมงอนกั็ตีเฮานี่เออซ้ำนี่ขอกันกิดไรข้อนี้เนาะแต่ว่าจะเห็ดหลายเืยอะนะบักละเอออ๋อคนหนึ่งเอ้าโฮ้ยแล้วว่าอะไรได้ว้าวหลอกแพนขึ้นไปครับเออเอาเงินก่อเอาปีหน้าฝากใหม่ขั้นแฟนมัดแฟนมวยอยากเบิ่งอีกทีมงานมวยล่าบักซองเฮาเลยกับทีมงานน้องๆโปรโมเตอร์เนาะว่าจะเป็นน้องไส้จอนน้องไส้ลวดน้องไส้ไกล น้องชายเท่น้องชายทอยนะถือว่าเอาใหม่บิ่งมี่อนุรักษ์สองยัไใส่ไม้จับ้าพี่น้องเมืองสองคนของเราสวัสดจักบาลเนี่ยถือว่ามานีมาสกัดดาวลุงหรือว่าลุนนอกนะเออเจ้าหารน่อยได้ไหมนะมาสกัดลุนนอก มาเด้อมาเด้อเสียแขกเด้อละห้าคู่เทพหลวงเนาะพี่เลี้ยงกับเทพหลวงเนาะเทพหลวงสิทธิ์ไปจันดาเด้อ ดีกีบธรรมดาหนังมวยคนนี้ล่าสุดเนี่ยก็ไปต่อยอยู่มวยเล้าไฟน้องเล้าไฟบางวันที่เศร้าปลายบางเดือนบางกอนไงสนานนอกมาเนาะอ๋อนี่ขึ้นมาในอินสิเล็กสิทธิ์พระอาจาร์ดาวเนาะถือว่าเป็นมวยดาวลุงเป็นมวยสั่งของทีมงานแข้งสลัมเนาะจากบ้านวังเป่อยเมืองเรางามเนาะว่าออกไปที่ไหน เสียงปีเลาร้อนวายคู่โน้มแดงนี่เป็นมวยวัดเออโน้มฝ้านี่เป็นมวยบ้านน้องนางเหลืองทีมงานเมืองสองก้อนของเผ่าน้องอาวมวยวัดมาจากไหนวันนี้มวยวัดจะมาวัดสั้นวัดเชื่อมมวยรุ่นได้นาะอันนี้ก็อินซีเล็กเนาะสิบไปต่อยมวยเล่าฟ้าอยู่ยังประชักอ่าวันที่สั้สี่เดือนหนาเด้อรุ่นหาชีวิตกิโลถือว่าติดตามได้เนาะถือว่าเป็นมวยใหม่ๆหากักต่อยบุหัดทิ่ไปที่นอกต่ว่าออกที่ใหม่ไร้มือถือว่าไปแล้วเนาะ บปลงราคาเด้อแฟนมวยเด้อบปลงราคาเด้อเพราะว่าญาติญาตเฟซถึงบอกเด้อโบรลงราคาเด้อสัญญาณกับโมคอยดีพี่น้องหน่อยคือว่าขอความห่วงมือนะมแฟนมาแฟนมวยนะครับยืนคนใดซดคอยกระเจี๊ยบคอยไล่เนาะคอยเอฟซีอยู่ทั้งกัมพูชาเนาะก็อยู่ทั้งฟังขัวไทยแลนด์เนี่ยอยู่ทั้งมาเลย์เพิ่นกับติดตามอยู่ทานน้อยเนาะทานน้อยมวยมาสังคอนเฮาที่ว่ามันดังมวยดังนี่คือสัญญาณโมคอยดีพี่น้อง อ๋นี่เสียทอยบอกว่าอัร์ซีแล้วไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อยเอออาวมวยคุนี้สกัาาสสกันเต็มรูปแบบพายกพี่น,อน้องเนาะบอลงราคาเด้อพี่น้องเดอ้อถือว่ามวยหลุนพายก็มวยรลุ่น,นอกพี่น้องมวอนี้ถือว่าทีมงานสางสีสันฐานหน่อยเฮ้าทีมงานกครตีเฮ้เอ vô lùm thì hòn thì bây thức thì nào vậy đó Ở ลาวันยกถึงแดงมันมวยจากลาวันทน้องนั้นแล้วลอยกุนีสายขว้าวัดกันเลยมวยรุ่นใหญ่กับรุ่น้องก่อนที่จะไปแข่งจะมาซักต้องผ่านมือสอง้อนก่อนอินเสดออวันนี้อนุรักษ์บอกว่าเจอไอ้ก่อนไอ้น้องทีมชาติพี่น้องอินเสดอนุรักษ์บอกว่าสบายมือเข้ามาเลย ถามเข้าถามเข้ากันเรื่องวอออกครัววันที่หนึ่งเออสบิร์นออนุรักษ์บอกว่าสไบเบืร์นนักข้อเจ้าคอยกระเจิงมาแล้วมือแดงหกเกลือหกสิบกิโลคอยอวัดมาแล้วเมื่อนี้ภาษายังเจ้าหาสิบเมตรกิโลเออ,อทีป้อมสินังอนุรักษ์สุดก้อนนี้สุดก้อนนี่เมื่ท่านเราเอาหัวกินหนามจับมุมแดงนี่ชนะนอกก้อ <c> น <oughs> แนมกรับพอ่อท่านป่าบ้านี่งอายข้างที่หนำบอกออกพว่ำทีหนึ่งอนุรักษ์ออกซ้กออกายมาขึ้นออกซ้ายโตออกัว่ทีหนึ่งอนุรักษ์ออกสบายดึงเอาออกซ้ายมาทีนี้ครับก๊อปซ้ายมาทีนึงอนุรักษ์บอ,อกสบายมืออ้าวอ้าวอ,าวอนุรักษ์บอกว่ามาเลย มาแล้วออกคนที่หนึ่งการรุ่งตอนคนที่หอีสิเล็กเพราะว่าสบายมือมาแล้วพี่ดอกมาแล้วออกสายที่หนึ่งการรุ่งออกคนที่หนึ่งอีซิเล็กออกคนออกคนเลยโอ้ยการรุ่งตอนคนอี่หนึ่งอีซิเล็กคนที่ไหนเนี่ยต่างรับหมดเลยอีซิเล็กมวยรุ่นน้อง วันนี้ถือว่ากอจะเข้าสู่มบต้องพามวยได้เลยออกสาเลยทีเดียมวได้จะให้พาทีอบหรือว่าอนุรักษ์ีพทำม้าต้สามีหนึ่งต้อวทีนึ่งอนุรักษ์สาดเีหนึ่งคัวโตเบียอมาแล้พี่น้องเบียมาแล้วอนุรักษ์วจะ้มวยได้วนี้ถือว่ามากเหลือมัดสายทีนึอนุรักษ์ว่าจะได้ ล็อกอินไซด์อินซิเล็กตอยไซด์อย่ามาเลิกอนุรักษเตะขวาเอาอย่าใส่ยางยางปลอมนะไอ้ต้องใส่ยางเหล่าเออมันใส่ยางปลอมนี่ยางแตกแน่นอนต้องใส่ยางเหล่าปัดโคดินกันอนุรักษ์เอาปัดโคดินกันอนุรักษ์เอาโดนแล้วโดนแล้วน้ำเตะใส่ที่ดียวอนุรักษ มีเสียง <ITA> ออกซ้ายอะไรออกควอยส์เรียกออกซ้ายอ๋อโอ้โออกควอยส์มีเสียงกันด้วยออกควอยอ้าออกซ้ายมีเสียงโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเริ่มเดือนเลยเริ่มเดือนดูนะครับเริ <questionnaire> <ounce> <t ối Meat> ่มเดือนแล้วถือว่าอากาศจะหนาวจะเย็นแต่ว่าดูทั้งเวทีนี่เดือนแล้วปั๊บตัวคิดนึ่งโอ้โหเป็นยังไงพี่น้องท่านยังไงเขาตีมั่นก็ดี ไอ้เมอ่อซิบนี่ตบกันซ่วนๆตรงโน้นพี่น้องมันก็นี่ยัวค้นตีกันมันสีหนานันอย่างหล่ะอย่าลงราคาพี่น้อง เบี้ยมาแล้วพี่น้องโอ้ยเจียบๆไปจ้าอ้าวสัญญาณบรดีเด้อพี่น้องเนื้อเสียงตีเนาะอือว่าขอตรวจดองไฟนำเต้าเพราะมันเป็นการผิดพลาดของทีมงานเท่าไรเนาะอือว่าเป็นคำสัญญาออกโค้ดทีหนึ่งอีสิเล็กอดูล้วบอกว่าสบายมือไอ้น้องมาเลยออกโค้ดทีหนึ่งออกสังหังหังหังาังถึงไม่มีตายสามตัวออกแล้ว อนุรักษ์ล็อกกัแล้วแทงในนุบอนุรักษ์แท่งในนุบออินชิเล็กว่าจะไงอนุรักษ์ก็อกอนุรักษ์แทงคัวอินชิเล็กว่าจะไงอย่าลงราคาพี่น้องอย่าลงราคาพี่น้องเริ่มแพงกันแล้วใครลงราคาสิบล็อกเนี่ยบอลเดอร์ออกซ้ายไปเรองอินชิเล็กมาโดนมาถึกอนุรักษ์บอกว่าสบายมือออกคัวมากรยัางมาถึกออกซ้ายมายังหมดเข้าเป้าเอา อานุล <formation> ักษ์บอกว่าสบายมือสัญญาณบ่คอยดีเด้อเสียงปีเด้อบ่คอยอันนันพี่น้องขอโทษขอ่ายคำหน่อยออกขวามือทีนึงงินสีเล็กอานุอานุลักษ์อ้าวแทงคำเลยๆยันบ่เขอาตากรรมการออกขวามือออกซ้ายอ้าวอนุรักษ์ว่ยังไงสบายมือออกซ้ายนิดนึงอนุรักษ์ เอ oh, าเอรงมาเทกันูรักออความเดี่งก oh, ันรักแรกครับพี่น้องแรกแล้วอนุรักษ์รอกแล้วตั้ไหมหรอินีเล็กเปียกมาแล้วอนุรักษ์ไว้ที่ไหนอินซีเล็กอนุรักษ์ทีมคัวอินี ต้อยขัวเลือกสีขัวเอาออกขัวทีเดียแรกครับพี่น้องแรกแล้วออกคนโตโอ้ยเ๋ยวไม่มีตายสีโต้คือต่างคนต่างมื้ออกขัวทีเดียลองไปเสือกอาจารย์ เอาสั่งมาแล้วสั่งมาแล้วโอ้โหไม่มีตา้สีตสัญญาณโมคอยดีได้เป็นรองด์เนาะออกตามจังหวะเลยสำลรัมวยโค้ตรงราเสียงปีโอสัญญาณโมคอยดีเออออกคนที่หนึ่งกันดูกออกคนที่หนึ่งกันดูแลกเอออไรจังไกเชียมาแล้วอีเจตตอนขวาประตูในเรื่องทีมขวาเอ่อเรียงทีมขวาทีมขวาที่หนึ่งกันดูแลกอีเตตอยขวาตอนซ้าอยโอ้โห เอเริ sí. ่มเบียนแล้พี่น้องเริ่มเบียนแล้วล้าตลาล้งาไปเงมเ่อกไลขันบเบอรงมวยกเสียวหวดมวให้เบิรงเอาถือตอนนี้ก็ะซับมิดนี่เรื่องคานุ่มและกระออยคาเพ่นเพิดนี่ตอนนี้กำลังเจียวเจ้าพี่น้อง อ้าวตอนนี้กำลังหาขืนอยู你你่น้องชายลาสั premiers, SUBSCRI, ้นออกขวาทีหนึ่งอินเิเลตทีบซ้ายออกซ้ายทีหนึ่งอินเิเลตออกขวาทีหนึ่งอ้าวถือวเต้นีโบผิดเต้ขึ้นหองเนาะเต้ว่ากับพวกยังไงเต้เต้ว่าเรื่องเต้นี่เอาเบิรงกันได้ไอเลี่ยมเบิรงกันน้อยหนึ่งให้ฟาก่อนเรื่องเต้นีโบผิดเนาะเต้ว่ากับพวกยังไงเต้เนาะเต้ว่าขั้นแท่งนี่ทิศเนาะ เตะทีมนี่บ่พิษนาะแต่ว่าคันแท็กนี่พิษนาะเอาให้เบิ่งการเดอ้อเออถือว่าเป็นการตีโยกขึ้นแรกกันพอดีเนาะแต่ว่าอาจจะ่ได้ตัง้งใจเอาให้ภาคคนก่อนจับนาที่สองนาทีเนอน้องน้องห,หานาทีบ่อาจารย์เออเพิ่นส่งว่าให้พักหานาทีเพราะว่าให้น้องน้องหรือให้หูตามนี่การเตะก็จับเนาะถือว่าบ่ผิดแต่ว่ากับโมอย่างไอเตะเพราะว่าเป็นเขตหัวห้าม เนาะือว่าให้มีสปินีลูกผู้ชายแต่ว่าบางเทืออาจจะยกพร้อมกันอาจจะลุยไปพาถือกับมีเนาะแตว่าการเตะนี่โบผิดเนาะถีบกับโบผิดเนาะแตว่าแทงกับจับนี่พิษเนาะอาจจะถือจับเฝ้าได้แต่ว่าการเตะกับการถีบนี่โบผิดแตว่าก็บว่าอย่างไห้เตะกับอย่างไหนถีบเนาะเพราะว่ามองนั่นเป็นมองสงวนมองสืบพันธุ์เนาะเออถือว่าขั้นมองนั่นโบมีเนี่ยถือว่าโบมีลูกมีเต่าอะไร <building> มีแตปูปลาเลยไดไปหอดผุนมานนี้พวกเนี้ยก็โชคก็ได้เอาเบิ่มกันจักหน่อยเออเออเบิ่มกันจักหน่อยเอาเซ็กดีๆด้เจ้าคุ้นเด้อเซ็กดีๆเพราะว่าบางเทือหำก็อาจจะงก็มากระจับเออว่าไปเทือมากระจับกันหน่อย เว่ยยังเก็บกระจับเด้อว่าทันฟินไปเด้อโอ้เป็นยังเนาะขอกันกินหลายคนนี้เนาะสมัยข้าพเจ้าโชกนี่ยมักกระจับแต่ี่จนวี่ล่วงจากเวทียังมีเออโบต้องใส่มาเลยมาเลยมี่ซ้ำได้วะว่าเออเพราะฉะนั้นสบายเบื่อนี่น้ำใจนักกีฬาสบายอยู่แล้วสำหรับน้องไส้หน่อยที่มันกคยตีเฮานี่เออซ้ำนี่ขอกันกินหลายคนนี้เนาะแต่ว่าจะเห็นหลายเทืยบได้บักละเออโอ้โหนี่ยเออเฮ้ย ข้ามขึงไปข้าบเออเอาเนมัดมันแห้งในแงบงนี้เนาะคมไปเลยสามไผ่ส่ไผ่ซอนเลยมันตนเนาะ nack nac. nac, nac. hey, cái gì พ่อแล้วเพิดว้วยลาแล้วเอาถอยเนี่ยถอยเนี่ยโอ้โหพลาดพี่น้องขาดนี่เพิ่งเด้ขาดจาังดิเด็พี่น้องเนาะถือว่าเบียดเอียดอาร์ตเนาะถือว่าถือนี่ถือมัดพี่น้องเนาะถือว่าถือมัดเลยก็หัวนอกพืนน้นเนาะอ้ยนี่ใจสู้ได้ทานหน่อยเขานี่สมเซยดีใจกับอินซีเล็กเลยกับเป็นกับร่งใจให้น้องชายหน่อยเด้อเนาะอนุรักษ์เขาทีมงานสางังสีสันเนาะ อันมวยนี่ยเต็มอัตตาแล,ล้วบักลาเออมวยนี่ยเต็มอัตตาแลว้วแต่ว่าอันมวยนี่ยย่างอยู่สามคู่เออคู่ต่อไปกันคู่ต่อไปคูต่คต่อไปเป็นคู่ห้อง